สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็มาไลฟ์สด เอส โอ เอส ช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนนะครับ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งโทรมาหาผมด่วนว่าสามีมีเอกสารมาให้เซ็นนะครับ เพราะว่าต้องการให้เซ็นด่วนเลยเพราะจะการหย่าร้างของสามี ผมก็เลยแปลกใจเอ๊ะ การเซ็นเอกสารต่างๆนานาที่คุณไม่เข้าใจ แล้วทำไมต้องเร่งด่วนที่ก่อน ก่อนที่ปีใหม่ต้องเซ็นด้วยเพราะอะไร อันนี้ผมไม่เข้าใจก็เลยอยากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนแล้วอยู่ประเทศไทย ผมเข้าใจดี เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้กำลังจะเริ่มต้นปีใหม่นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านที่ดูคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ตลอดตลอดเวลา ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญสำคัญที่สุดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำคัญที่สุดนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาฟังแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ต่อด้วยครับ วันนี้เรามีเรื่องดีๆนะครับ ที่ต่างประเทศแล้วก็จะมีเหตุผลและวิธีการป้องกันสามีที่คุณเอกสารมาให้เซ็น เพราะว่าจะมีทีเด็ดเรื่องหนึ่งเดี๋ยวมาฟังกันครับผม ขออนุญาตเรียนถาม เอฟ ซี แป๊บหนึ่งโทรหาเธอ เอฟ ซี นะครับผม <coughs> สวัสดีครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชัย
ได้ยินชัดเจนไหมครับไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผม
ชัด ค่ะ ชัดค่ะ
โอเค เล่ามาเป็นไงบ้างต้องการต้องการอธิบายหรือเล่าแชร์ประสบการณ์ประสบการณ์กับ เอฟ ซี ว่าไงบ้างครับ ลองเล่าคร่าวๆมาครับผม
เอ่อคร่าวๆนะคะก็คือ
ครับผม
กรณีของพี่ก็เป็น อ่า หย่าร้างค่ะ ก็คือประมาณว่า
หย่าร้าง
ค่ะจะจะหย่าร้างก็คือ ตกลงกันว่าจะหย่า
อือฮึอือฮึ
แล้วเสร็จทีนี้ก็คือ เราก็บอกเขาว่าขอเป็นให้ฉันได้วีซ่าถาวรก่อนได้ไหม
อือฮึ
อ่าเขาก็บอกได้
ครับ อืม
แล้วสุดท้ายล่าสุดเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะสดๆร้อนๆก็คือเขาจะให้เราเซ็นเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
ดำเนินการอ่าทำวีซ่าถาวรกับเอเจนซี่ที่เราจ้างเขาทำ
ครับ ครับ
แล้วก็คือ เราก็ ก็ปกติเราก็จะเซ็นอยู่แล้วละค่ะเพราะเราอยากจบ วีซ่าถาวรเพื่อที่เขาจะดำเนินการหย่าเป็นขั้นตอนต่อไป
อืม ครับผม
แต่มันมาเอะใจตรงที่เขา เร่งมากแล้วก็รู้สึกเขาร้อนรน
คืออยากให้เซ็นอย่างเดียวอะอยากให้เซ็นหย่าร้าง
อ่าเราก็เลยเอ๊ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือคือ
อือฮึอือฮึ
คือเราเรามีความเอะใจว่ามันมันต้องมีอะไรสักอย่างเพราะ เพราะเรามันเซนส์ของเราคือเหมือนทำไมเขาถึงร้อนรนขนาดนี้
อือฮึ
ในเมื่อเราก็บอกแล้วว่าเราจะเซ็นนะ
อือฮึ
แต่ขอเป็นวันหยุดได้ไหมเพราะเรายุ่งงานแล้วเราเหนื่อย
ครับ ครับ
อ่าในขณะเดียวกันก็คือเขามาผิดจังหวะด้วยในขณะที่เรายังทานข้าวยังไม่อิ่มด้วยซ้ำ
อือฮึ ครับ
มันก็ยิ่งทำให้เราคิดว่า มันไม่ใช่ละ
อืม
อะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ครับ
อ่า คือเซนส์มันบอกอย่างนั้นเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้แหละว่าอะไร ก็คือตบปากรับคำแล้วว่าจะเซ็นวันหยุดกัน
อืม
แต่มาพูดซะอย่างนี้ก็เลยไม่อ่ะ
อืม ไม่เซ็น
ฉันไม่พร้อม
เดี๋ยวขอถามก่อนเอกสารนี้ที่สามีคุณมาให้เซ็นคือเอกสารอะไรครับ
อืมไม่เซ็นค่ะ เอกสารของบริษัทเอเจนซี่ที่เราเคยให้เขาทำมาแล้ว
อ่าเพื่อเพื่อเพื่อให้เพื่อเดินเรื่องขอ
รอบสองรอบที่ผ่านมาแล้วเราเราก็รู้
permit นะครับผมต่อ permit ต่อใช่ไหมครับอ่าโอเคครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เหมือนเราจ้างเขาทำอะค่ะคุณชัย
อืมแต่จริงๆคุณก็ทำเองได้ไม่จำเป็นที่ต้องจ้างเขานะ
อ่า ทำเองทำเองได้แต่ในกรณีแฟนเขาไม่ค่อยคล่อง
อืม
แล้วเขาแบบมีความมั่นใจกับบริษัทนี้มาก
อืม
แล้วเขาไม่อยากจะยุ่งอะไรต่างๆนานา
อืม อืมฮึจริงๆไม่มีเรื่องมัน
แต่คนจ่ายคือเรานะคะคนจ่ายคือดิฉันนะ
เข้าใจแต่เรื่องมันไม่มีอะไรมากแค่เขาตรวจสอบว่าเธอทำงานที่ไหนมีใบรับรองการงานไหมมีเงินประมาณเท่านี้เองก็ส่งให้เขาก็จบแล้วในการต่อ
อืม ใช่ค่ะ
permit ต่อเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แต่แต่สามีคือ อ่ะ มั่นใจตรงนี้จะทำตรงนี้เพื่อจะได้เร็วๆ
ครับ
แล้วการที่เขาเร่งให้เราทำเร็วๆคือ ความหมายคือเขาบอกเราว่าเขาอะอยากจะดำเนินการหย่าเร็วๆประมาณเนี้ยค่ะ
อย่าเร็วๆอ่าโอเคต่อครับอืมฮึอืม
ค่ะ แล้วดิทีนี้ดิฉันก็บอกว่า
อืม
เออ ไม่เซ็น
อืม
ก็คือไม่เซ็นเขาก็เลยโมโหแล้วก็ทำการฉีกกระดาษที่เขาปริ้นออกมาหมดเลย แล้วก็สบถคำหยาบคาย อันนั้นก็เป็น
ก็ด่าคุณปาตังนะ F F F ประมาณนั้นอ่ะประมาณน่ะ
ค่ะก็คือ ค่ะ ก็คือแจกไอ้ผลไม้บ้านเขาค่ะฟักฟักแฟงแตงโมอ่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจอ่าเข้าใจเข้าใจ อ่าเข้าใจนะครับ
ก็คือสรุปว่าก็คือตอนเย็นจบไป
อืม
เราก็ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำเองก็ได้
อืม
อ่าเขาก็บอกว่าเธอทำเองก็แล้วกันโอเคฉันทำเองก็ได้
อืม อืมอืมอืม
แต่รุ่งเช้ามาก็คือเรากำลังตื่นจะไปทำงานก็มาเร่งเราอีกค่ะคุณชัยว่าเธอจะเซ็นไหมอ้าวเราก็มีเอ๊ะที่สองแล้วนะว่าอ้าว
อืม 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 ครับ
ก็เมื่อคืนคุณบอกฉันเองว่า อ่าให้ฉันทำเองนะฉันก็เออออไปแล้วว่าเออฉันทำเองก็ได้
ครับ
แล้วเมื่อเช้าก็ตั้งแต่แหกขี้ตาตื่นมาเลยค่ะคุณชัยโทษนะ
อืม ครับครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยคือเธอจะเซ็นไหมเธอเซ็นเดี๋ยวนี้เลยเซ็นแป๊บเดียวเอง
อืม อืม
เราก็เอ๊ะที่สองแล้วตอนนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหนักกว่ารอบแรกของเมื่อวานตอนเย็นอีก
คำคำถามของผมคือว่าเอกสารนี่แค่แค่เดินเรื่องเกี่ยวกับ permit ต่อ permit เท่านั้นวีซ่าต่อ
วีซ่า
permit เขาต้องการรีบร้อนให้เซ็นมากขนาดนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเราเอ๊ะเอ๊ะแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแบบรุนแรงเลยรอบนี้ก็คือ
ถูกต้องไหม ที่ข้อสงสัยของผมคือถามก่อนคุณแต่งงานเขากี่ปีละ
ประมาณสองพันสิบแปดปีนี้ยี่สิบสี่
สองสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่หกปี
หก หก
ประเทศไหนครับ
หกค่ะหกปี
ประเทศไหนครับประเทศอังกฤษใช่ไหมอังกฤษนะ
อังกฤษค่ะ อังกฤษค่ะ
ฮะโอเคแล้วคุณมีงานมั่นคงที่ทำงานหรือยัง
มั่นคงมั่นคงค่ะ
ไม่ต้องบอกชื่องานที่ไหนนะครับไม่ต้องบอกนะโอเคมั่นคงแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาถามก็ตรงๆนะผมก็เป็นลูกผู้ชายนะ เอาตรงๆเลยผมถามจริงๆว่าสามีคุณมีคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะ ในใจของเราจริง ๆ แล้วเซนส์มันก็บอกว่าจริงค่ะ ในความคิดของเรานะ
อืม
อ่า เราบอกว่าคิดว่ามีแน่นอน เพราะไม่งั้นเขาก็
มันรู้เดี๋ยวผู้หญิงจะรู้อยู่แล้วว่ามีมีคนอื่นไหมมันจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมเป็นยังไงความรู้สึกว่า
อ่า เขามีแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราบางครั้งเราก็มีหลักฐานบางสิ่งบางอย่าง อันนี้ไม่ขอเอ่ยนะคะ
อืมอ่าไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องสิทธิส่วนบุคคล
ก็มีค่ะก็เคยถ่ายรูปไว้ค่ะถ่ายรูปไว้เหมือนกัน
อืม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 
แต่เราก็ถามเขาตรงๆ แต่เขาไม่บอกว่ามี แต่ประเด็นส่วนตัวเขาเราก็ไม่อยากจะคิด อ่าแต่ว่ามีอะมั่นใจค่ะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีแน่นอน
ถามต่อไปคำถามต่อไปนะ
ค่ะ
เขาเคยหย่าต้องการหย่าร้างกับคนด่วนหรือเปล่า
เขาจะอยากหย่ามาประมาณเมื่อสองปีที่แล้วแล้วค่ะ แล้วเขาก็เคยบอกว่า อ่า จะให้เราหนึ่งหมื่นแต่เราบอกไม่เอาหรอก คือก็
หนึ่ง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 ปอนด์เพื่อการหย่าร้าง
กอด หมื่นหมื่นหนึ่งค่ะไม่ใช่หมื่นค่ะหมื่นหนึ่งบ้านเขานี่แหละ
อ่ะ ปอนด์ฮะปอนด์อ่ะ
แต่เราบอกเราไม่รับเราเราไม่ยอม
ฮะ
เพราะว่าเราจะอยากได้ถาวร
ฮะ
เพราะตอนนั้นเรางานเรากำลังไปได้ดี
แต่จริงๆแล้วตามกฎหมายที่นั่นคุณสามารถอยู่ที่นั่นแบบถาวรได้แล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยสามี
อ่า ค่ะเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเราเรายังอยู่ไม่ครบกำหนดที่เราสามารถจะทำถาวรได้
จริงๆฮะ ฮะฮะฮะ ครับผมครับ
ค่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าอ่าสองปีที่แล้วเขาก็ยังอยากหย่าแต่ตอนนั้นเราขอร้องว่าขอให้เรา อ่าสอบผ่านแล้วก็เราทำถาวรก่อนได้ไหม
อืม อืม
เพราะว่าเขาจะให้เราหมื่นหนึ่งแต่เราไม่ยอมรับเขาก็เลยต้องต้องเป็นฝ่ายยอมเรา
อืม อืม
เพราะเขาไม่ไม่ไม่ฟ้องหย่าอันนี้เราคิดเองนะคะ
อืม ครับครับครับเข้าใจ
อ่า แล้วเสร็จจากนั้นเขาก็เพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆให้ค่ะแต่เราก็ยังยืนการว่าตราบใดที่เรายังไม่ได้ถาวรเราไม่หย่าให้คุณ
ฮะ อืมอืม
เราไม่ทำตามที่คุณต้องการอ่ะ
อืมครับผม
เราก็จะพูดอย่างนี้กับเขาตลอดมาค่ะ
มีเอกสารอะไรอีกไหมครับที่สามีคุณต้องการให้คุณเซ็นมีอีกไหม
ก็ ไม่มีค่ะล่าสุดก็มีเหมือนที่บอกเนี่ยค่ะเป็นเฉพาะที่เราจะต้องติดต่อกับบริษัทเอเจนซี่ที่ทำวีซ่าค่ะมีแค่นี้เอง
แล้ว แล้วอะไรถ้าทำเร่งด่วนอีกประมาณหนึ่งพันปอนด์ที่ต้องจ่ายด่วนเลยใช่ไหมที่จะทำตัวนี้
อ่า ในในกรณีที่ว่าต้องจ่ายไอ้ extra ก็คือเป็นพิเศษเขาบอกว่าเธอเธอต้องทำเร่งด่วนนะ
อืม พิเศษ อือฮึ
ทำไมจะต้องเร่งในเมื่อฉันทำธรรมดาก็ได้เร็วอยู่แล้วเพราะว่า
อือ
บริษัทเอเจนซี่เขาเป็นมืออาชีพมากอ่าเขาได้เร็ว
ฮึ อืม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 ครับ
เห็นไหมที่ผ่านมาที่เราทำก็ไม่ช้านะเขาบอกไม่ได้เธอต้องทำพิเศษเธอต้องทำด่วนนะเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าเธอได้วีซ่าเสร็จแล้วฉันจะดำเนินการหย่าทันทีฉันไม่อยากเสียเวลาอีกแล้ว
โอเค โอเค
อ่าก็คือ
คือหลังเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คำผมเข้าใจว่าหลังที่คุณให้คนเขาเดินเรื่องให้คนเดินเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
permit แบบถาวรแล้วจากนั้นสามีคุณต้องการเดินเรื่องหย่าร้างให้เร็วที่สุดใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะความคิดของเขาคำพูดของเขาเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
โอเค คืออย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากผมบ้างแล้วตอบสามีคุณได้เรียนรู้อะไรจากผมบ้างที่ดูคลิปของผมมาตั้งนานเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็
แล้วคุณตอบเขา
เยอะมากเลยค่ะคุณชัย
เขาคุณตอบเขายังไงบ้าง
ก็ตอบ เราก็ตอบไปว่า อ่า ฉันไม่รับข้อเสนอที่คุณพูดมา
อือหือ
แล้วฉันก็มีทนายแล้วด้วย
อือหือ
ฉันจะปรึกษาทนายฉันก่อน ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรขึ้นมา
อือหือ
อ่า พี่ก็จะใช้คำว่า ฉันจะปรึกษาทนายฉันก่อน
อืม
แล้วเขาก็จะเงียบทุก
ดีมาก
ๆ ครั้ง
อืมอันนี้ก็ได้ความรู้จากผมใช่ไหม
อ่าเพราะว่า
ที่ดูคลิปมาตลอดโอเคเขาก็เงียบเขาไม่กล้าที่จะเอ่ยด่าเด้อตึ๊ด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 ต่างๆนานาคือเขาเขารู้แล้วมีมีคนเขาเขามีคนช่วยแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อุ๊ย ใช่ ใช่ค่ะสองปีที่แล้วเขาก็ค่อนข้างเยอะ
โมโหไหม
แต่มาปีหลัง ๆ ที่ผ่านมาเนี่ย คือเราจะสามารถตอบโต้ได้ในกรณีที่ว่าเราเรียนรู้จากคุณชัย
อืม เท่ากับคลิปของผมที่คุณได้
เขาก็จะนิ่ง อา
ซึมซับไปทุกวันการไลฟ์สดคุณก็ได้คำพูดจากผมมาแล้วมาใช้กับชีวิตตัวจริงๆเลย
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช้ได้จริง ๆ แล้วก็ อ่า มันมีผลจริง ๆ คือเขาสะอึก เขาหยุด
อืมมึงรู้ได้ไงวะ
อ่าแล้วเขาก็จะไม่มี
รู้ได้ไงวะ
คะ
ประมาณเนี้ยสามีคุณว่ารู้ได้ไงวะทำไมถึงรู้
อ่า ประมาณ ประมาณคือ เอา เอาจริง ๆ เขาก็ชะล่าใจว่าผู้หญิงเอเชียคือโง่ไหม กับผู้ชายคนนี้นะเราไม่ได้บอกว่า
อืม อืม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 
เอ่อ คนอื่นนะ อันนี้เราพูดเฉพาะในกรณีของเรา
อ่าบางคนบางคนบางคนอืม
เขาก็คงใช่ค่ะ เขาคงคิดว่าเราโง่
อืม อืม
อ่า บาง บางเรื่องเราก็โง่จริง เราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอก
อืม อืมอืม
แต่บางเรื่องเราก็สามารถตอบโต้ได้ เขาก็จะหยุด เหมือนกับเขาก็ เออ อะ คงรู้จริงนั่นแหละ เขาก็ไม่มีอะไรมาต้านเรา
อืม อืมอืม
ประมาณนั้นค่ะคุณชัย
เอางี้นะ
ก็ ก็ต้อง
สิ่งที่คุณเล่ามาเนี่ยสิ่งที่คุณเล่ามาตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีสี่ห้าเคสที่ผ่านมาแล้ว กรณีที่คุณบอกว่าสามีคุณต้องการให้คุณเดินเรื่องกับเอเจนซี่เกี่ยวกับทำเดินเรื่องกับ
ค่ะ
แบบแบบวีซ่าถาวรเร็วที่สุดต้องจ่าย extra อีก หนึ่งพัน ยูโรเออปอนด์ใช่ไหม
ใช่ ใช่
คือข้อสงสัยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สองข้อสงสัยผมอันที่สอง
ค่ะ
เอฟ ซี ฟังผมด้วยนะนี่ความรู้นะแล้วเกิดจริงหลายๆเคสนะครับผมคือจากนั้นปุ๊บเขาต้องการหย่าร้างด่วนใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ ๆ เขาบอกเขาจะทำให้เร็วที่สุด
โอเค
เขาบอกเขา เขารอไม่ได้แล้ว อา เขาจะย้ำคำนี้บ่อยมากเลย
อืม โอเค
ว่าเขารอไม่ได้
คุณ เอฟ ซี ฟังนะครับแล้วคุณพี่ฟังผมด้วยนะคือตอนนี้
ค่ะ
ผมมี สามถึงสี่ เคสที่เกิดขึ้นประมาณนี้ที่โซนยุโรปว่าเดินเรื่องให้ภรรยาเนี่ยได้ permit แบบถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วๆรีบเร็วที่จะยิ่งดียิ่งดีจากนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วคุณไปเซ็นมีเอกสารให้เซ็นใช่ไหมเอกสารให้เซ็น
ค่ะ
อ่าเอกสารให้เซ็นว่าอาจ้างนี่ให้เดินเรื่องเอ่อ
ค่ะ
permit ให้เร็วที่สุดต่อ permit ให้เร็วที่สุดแบบถาวรจากนั้นไอเอกสารตัวนี้ที่คุณเซ็นเนี่ยเขาสามารถไปยื่นที่ทางศาลว่า ไอ้ผู้หญิงคนนี้เมียผมอ่ะมันแต่งงานกับผมแค่ต้องการมาทำมา อ่าทำมาหาเงินที่ต่างประเทศเขาไม่ได้รักผมเลยคุณเข้าใจผมไหม
ค่ะ
เท่ากับไอ้ไอ้ตัวเนี้ยที่เขาเอาออกมาเนี่ยนะแล้วแต่แล้วแต่ทางศาลพิจารณาด้วยนะแต่ส่วนมากศาลเขาจะเคว้มาหาสามีเอออาจจะเป็นความจริงนะเธอมาที่นี่เมื่อไหร่เป็นอย่างงู้นเขาสืบคุณหมดทุกอย่างหมดเลยจะกลายว่าคุณจะชนะเขาแล้วคุณก็รีบจ่าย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 เพื่อให้อ่าเจ้าหน้าที่เขาเดินเรื่องเกี่ยวกับ permit แบบด่วนเร่งด่วนเลยเพราะอะไรข้อสงสัยแรกของทางศาล สองการหย่าร้างปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันมีหลักฐานที่คุณเซ็นชื่อเข้าไปข้างในเพื่อให้เร่งด่วนในการเท่ากับมีข้อสงสัยว่าคุณแต่งงานรักกันจริงหรือเปล่าข้อกฎหมายข้อนี้แรงมาก เหมือนคุณมาโกหกสามีคุณว่าต้องการแค่รักครั้งแรกแล้วก็จากนั้นปุ๊บคุณก็บีบตัวไปหาคนอื่น เท่ากับคุณโกหกสามีมาอ่ามาอยู่ที่ประเทศอังกฤษแค่มาทำงานเฉยๆ เข้าใจผมไหมครับ
ค่ะ
และตอนนั้นคุณจะมีปัญหามาแล้วจากทางศาล
เข้าใจค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
ฟังด้วยนะครับผม เอฟ ซี ฟังด้วยนะที่เข้ามาดูไลฟ์สดคุณชัยตัวเนี้ย ถ้าเราไม่รู้อะไรเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเซ็น แล้วคุณเข้ามาดูคุณชัยซิสแลนด์บ่อยๆได้ความรู้ไปเนี่ยตอนนี้คุณโชคดีว่าคุณไม่ได้เซ็นปล่อยเป็นธรรมชาติเลยปล่อยไปตามหน่วยงานข้าราชการเขาจัดการเองเลยนะก็อยู่เฉยๆถ้าสามีคุณต้องการที่จะหย่าร้างให้เขาเดินเรื่องหย่าร้างเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วจากนั้นคุณจะได้เอกสารมาที่บ้านคุณเมื่อทางศาลเขาบอกโอเคนะสามีคุณฟ้องหย่าร้างนะคุณก็สามารถอุทธรณ์ได้สองปีปีถึงสองปีประเทศอังกฤษแล้วแต่ตามกฎหมายด้วย นะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าเขาต้องการจะหย่าร้างให้เขาเดินเรื่องมาเลยคุณอยู่ที่นั่นแบบถาวรคุณมีงานทำแบบถาวรแล้วมั่นคงแล้วก็สามารถทำต่อไปที่นั่นแล้วก็งานคุณค้ำประกันตัวเองได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอเคไหมนี่คือจุดหลักของฝรั่งที่เขาคิดว่าคนไทยเขาไม่รู้เรื่องทำไปเถอะทำไปเถอะผลสุดท้ายเขาเอกสารเนี่ยไปยื่นที่ทางศาลเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยภรรยาผมอ่ะเขาต้องการแค่ทำงานที่นี่เขาไม่ได้รักผมเลย
ค่ะ
จุดนี้เป็นหลักเลย
ค่ะ
เหมือนหลอกให้รักแล้วมาทำงานที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
หรือเอาคุณมาที่ต่างประเทศเท่านั้นเอง
ใช่ ค่ะ
อันนี้
ก็
สองสามเคสแล้วที่โดน การพิพากษาออกมาว่าผิดเต็มๆเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณคุณมาปรึกษาผมมากี่ครั้งแล้วสองครั้งแล้วใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ สองครั้งแล้วค่ะ
และทุกครั้งคุณจ่ายเท่าไหร่ทางค่าปรึกษาผมถามหน่อย
ห้าร้อย บาท
บาทใช่ไหมแพงไหมแล้วคุณผมช่วยคุณได้ไหมผมช่วยคุณไหม
ค่ะ ไม่แพงไม่แพงค่ะได้ได้ข้อมูลเยอะมาก
แล้วผมผมคุยคุยกับคุณนาน แล้วผมคุยกับคุณเท่าไหร่เกือบยี่สิบนาทีสามนาทีสามสิบนาที
ค่ะ
คุยจนเข้าใจเลย
โอ้ นานเลยค่ะ ใช้ได้เลยแหละ รู้หมดทุกเรื่องเลย
ใช่
ถามแบบ แบบถามตรงตอบตรงประเด็นมาก ทุกอย่างที่เรา คาใจคือเคลียร์หมดเลย พอวางสายคุณชัยเสร็จนั้นโล่งเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม ในสิ่งที่เราเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแบบเนี้ย
อืม
เราได้เคลียร์ค่ะคุณชัย
อืม อืม
เราได้อ๋อว่าสิ่งที่เราคิดไว้
คือคือคุณเอฟ ซี ต้องเข้าใจแล้วคุณต้องเข้าใจว่าผมให้ความรู้คนไทยนะคุณปรึกษาส่วนตัวมันต้องมีค่าเสียเวลาอยู่แล้วบางคนไม่อยากจ่ายห้าร้อยบาทเนี่ยเออแต่คุณมาจ่ายให้ผมเนี่ยมันไม่ถึงหนึ่งมันไม่ถึงห้าปอนด์เลยนะครับคุณมาจ่ายให้ผมห้า
มันเป็นแบบนี้ ใช่ ใช่ อืม ใช่
ไม่ถึงหกเจ็ดปอนด์เนี่ยประมาณเนี้ยแต่คุณสิ่งที่ได้รับไปคืออะไรคุ้มไหม
มัน คุ้ม อืม คุ้มค่าคุ้มค่าเพราะว่าหนึ่ง
ตอนนี้คุณ อืม
เรา save ตัวเองด้วย แล้วสองคืออะไรต่างๆก็ตามแต่ที่เราไม่มั่นใจแล้วเรารู้มายังยังไม่ชัวร์นะคะ คืออย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเหมือนอย่างเอกสารนี่ค่ะสำคัญมาก
อืมอืม
เหมือนที่คุณชัยจะบอกตลอดทุกๆคลิปว่า
อืม อืม
ถ้าไม่มั่นใจหรืออะไรคือสติมาก่อนเลย ตั้งสตินิดนึง
อืม
อย่าถ้ามียิ่งมีเอ๊ะเข้าไปใหญ่ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองไว้ก่อนเลย
อืมอืม
อันนี้พูดเฉพาะตัวเองนะคะ
อืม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 
ที่เจอมา
ครับ
เราเอ๊ะ ถ้าเราเอ๊ะนี่เราเราต้องแล้วนะ นิดนึงละ
อืม
ตั้งก่อนตั้งสติ อย่าเพิ่งไหลไปกับอารมณ์หรือคำพูดอะไรต่างๆ ที่เขาพยายามกดดันคุณ
ครับ
ที่จะให้คุณเซ็นก็คือตั้งสติแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็คิดในทางกลับกันว่าความเป็นไปได้และความจริงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
ที่แน่ๆคือปรึกษาผู้รู้
อืม
ก็เนี่ยค่ะ ถึงได้โทรหาคุณชัยแล้วก็
คือผมอะบอกไปตลอดว่าผมไม่ใช่ทนายนะ
เพื่อความชัวร์ค่ะ
ผมไม่ใช่ทนายแต่ผมมีทีมงานทนายความที่ประเทศคุณก็มีหลายคนหลายๆประเทศผมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเรามีข้อมูลต่างๆนานาผมทำงานมาสิบเก้าปีนะ
อ่าประมาณนั้น ใช่
สิบเก้าปีที่ผมตั้งไทยปราตุงหรือไทยคนเซาขึ้นมานะคุณชัยเสื้อแดงนะ
ค่ะ
ผมตั้งมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับผมแต่สิบเก้าปีประสบการณ์ที่ผมสะสมมามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือในประเทศไทยที่มันสามารถป้องกันได้นะครับที่มันสามารถป้องกันได้
ค่ะ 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 ได้ได้ความรู้เยอะ
ฮะ
ได้ความรู้เยอะมากค่ะขอบคุณมาก
ผมเลยบอกว่าคนไหนที่ต้องการ ต้องการที่ได้ความรู้เข้ามาเข้ามาคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาเรียนรู้คุณไม่ต้องจำเป็นที่ต้องมานั่งถามผมถ้าถามอะถามส่วนตัวมันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วห้าร้อยบาทก็ไม่แพงแต่ถ้าคุณต้องการมาดูเรียนรู้เนี่ยคุณเข้าไปดูเพจของผมเนี่ยนะช่องนี้แหละนะครับ
ค่ะเข้าใจ
YouTube ผมอะเข้ามาดูศึกษานิดนึงว่าเป็นไงบ้างเหมือนตอนนี้คุณจ่ายมาสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน บาทใช่ไหมแล้วคุณได้อะไรไปได้เยอะมาก
ค่ะ ได้เยอะมาก แล้วก็รู้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบมันมันมันจะได้แบบว่าไม่จะได้ไม่พลาดอีก คือเรารู้แล้วว่าการเซ็นอะไรแต่ละอย่างมันต้องมันต้องคิดเยอะๆเพราะว่าถ้าพลาดไปแล้วมัน
อืม แล้วถ้ามีเอกสารข้างหน้าล่ะคุณส่งให้ผมดูไหม
ค่ะ
ส่งไหมถ้ามีเอกสารต้องส่งให้ผมอ่านก่อนผมต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
สิ่งที่สามีเขาเซ็นมาเป็นไงบ้างเออเขียนมาเป็นไงบ้างไม่ใช่จะปิดหูปิดตาแล้วคุณเซ็นเลยอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องส่งให้ทางเราวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นไงบ้างเมื่อเราวิเคราะห์แน่นอนมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วห้าร้อยบาทวิเคราะห์เฉยๆอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่เมื่อการวิเคราะห์มันถูกกว่าคนอื่นทนายความวิเคราะห์ตรงนู้นตรงนี้ถ้าขึ้นศาลจริงๆค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งหรือหาทนายความก็เสียเสียอีกครั้งหนึ่งแต่ขั้นต้นผมคิดว่าผมคิดว่าผมราคาถูกสุดละในตัวนี้ถูกสุดละ
ค่ะ ใช่ เข้าใจ ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศไทยถ้าใช้จริงๆมันต้องใช้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะมันต้องใช้พอเก็บความรู้ไว้น่ะเหมือนคุณอันเนี้ยคุณเก็บความรู้ใส่สะสมในหัวสมองคุณโอ้สักวันทั้งจะใช้แล้วคุณได้ใช้จริง
ใช่ค่ะ ได้ใช้จริง ๆ ค่ะจริง
ๆมันไม่มีไม่ไม่มีคนอื่นมาพูดอย่างนี้นะหมดเปลือกเลยนะแล้วบอกเฮ้ยราคาเท่าไหร่วะอย่างนี้อย่างนี้ผมบอกราคาห้าร้อยบาทครับค่าทำเงินแม่ไม้หกหมื่นบาทครับถ้าเป็นติดตามเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติต่างๆปีละ
อันนี้เรื่องจริงค่ะคุณชัย ค่ะ
แปดหมื่น จบเลยแต่ไม่รวมค่าทนายความนะจบผมบอกราคาเป๊ะๆจบไม่มีอะไรมีเปอร์เซ็นต์ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
จบถ้ามีสัญญาก็จะมีราคาแพงกว่าเก่าผมก็พูดเลยถ้ามีสัญญาผมจ่ายก่อนมันแพงนะ จะรับได้ไหม
ค่ะ
ถ้ารับได้โอเครับไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไปหาเงินมา
ค่ะ
จบผมเป็นคนแบบตรงๆนะครับผม
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ถึงได้โทรปรึกษาคุณชัย
แล้วพินัยกรรมผมก็มีพินัยกรรมของผมก็มีราคาเริ่มต้นอ่าอ่ามันจะมีแบบว่าราคา สองหมื่น กว่าก็มีเริ่มต้นพินัยกรรมมีภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษฝรั่งเศสและมีภาษาไทยและคุ้มครองสิทธิ์ให้ประเทศไทยให้คนหมดเลยเริ่มต้น สองหมื่น กว่า ประมาณ สองหมื่นห้าพันเริ่มต้นแต่มีสองภาษานะครับหนึ่งภาษาหนึ่งก็คือภาษาเช่นเขาอยู่เยอรมันใช่ไหมแล้วเขาต้องการคุ้มครองประเทศที่ประเทศไทยสิทธิที่ประเทศไทยพินัยกรรมต่างหรือสัญญาสามีภรรยาเนี่ยเราจัดการให้เลยว่าทุกสิ่งอย่างของประเทศไทยเป็นของภรรยาผู้เดียวเราให้เขาแต่ต่างประเทศแบ่งคนละครึ่งอันนี้ชัวร์สุดละ
ค่ะ
แล้วเราก็เดี๋ยววันอุดรเนี่ยจะวันประมาณอีก สองสาม วันผมจะส่งทนายความไปที่ไปที่อุดรไปหาฝรั่งชาวเยอรมันที่แกมีอายุแล้วเขาติดต่อผมมา พูดภาษาเยอรมันคุณชัยเธอมาหาฉันได้ไหมฉันเขียนไม่ได้แล้วฉันทำไม่ได้ฉันต้องการให้โนตารีทนายความของเธอมาหาฉันที่บ้านได้ไหมผมบอกสมส่งไปได้ครับไม่เป็นไรแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มนะเขาบอกไม่เป็นไรฉันต้องการให้ทนายความและเธอเปิดกล้องให้ฉันได้ไหมเธอเป็นคนแปลได้ไหมได้ครับแล้วผมถามว่าแล้วคุณต้องการอะไรฉันต้องการทรัพย์สินเงินทองให้ภรรยาฉันผู้เดียวเพราะว่าลูกอยู่ที่ต่างประเทศมันต้องการเงินอย่างเดียว อันเนี้ยเราก็ทำเหมือนกันเราส่งทนายความไปที่นั่นแต่ราคาแพงกว่านะครับผมบอกไปก่อนแพงกว่า นะครับเพราะมีทนายความไปถึงบ้านเลย
ค่ะ
ประมาณนี้เรื่องของคุณเนี่ยนะครับผมผมทำสองสามเคสแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมสองสามเคสก็คือว่าสามีคุณอะวางแผนไว้ว่าเออ
ค่ะ
เหมือนคุณอะโกหกเขาเท่านั้นเอง แล้วฟ้องศาลว่าคุณโกหกเขาให้คุณแต่งงาน คุณสามารถบางคนสามารถที่โดนส่งส่งกลับประเทศได้เลย ร้ายนะ
ค่ะ
ร้ายนะ เขาจะบอกว่าผมปริญญาผมเห็นไหมเขาเซ็นเห็นไหมเขาเซ็นเนี่ยต้องการให้เร็วที่สุดเพราะเขาต้องการแค่ถือสัญชาติสัญชาติหรือตอนแรกเขาบอกทำสัญชาติด้วยซ้ำใช่ไหมสัญชาติชาวอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณคุยกับผมว่าคุณชัยจำเป็นหน่อยบอกไม่จำเป็นคุณอายุเยอะแล้วไม่กี่ปีคุณกลับเมืองไทยจะทำสัญชาติไปมันดีเหมือนกันนะสัญชาติไปมาไปมาได้แต่ปัญหาคือว่า
ค่ะ
มันจะมันคือตอนนี้สามีคุณเล่นแง่แล้วว่าต้องทำตรงนี้เร็วที่สุดเล่นตอนทำตรงนี้ให้เร็วที่สุดและมีสัญญาการงานให้ด้วยมันเล่นแง่แล้วก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาเอาไว้เนี่ยไปขึ้นศาลว่าคุณหลอกเขาให้แต่งงาน
ใช่
แล้วก็ทำมาที่นี่เท่ากับคุณไม่รักเขาจริงแล้วทางศาลเป็นกฎหมายว่าถ้าไม่รักจริงๆอ่ะบางคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเหมือนผมกับภรรยาผมแต่งงานด้วยกันนะตำรวจมาตรวจที่บ้านว่าแต่งงานจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบกว่าปีที่แล้วนะ สิบหก ปีที่แล้วนะมาตรวจที่บ้านว่าแต่งงานกันจริงไหมนะครับผม
ค่ะ
อ่าหัวตรงกงเอ๊ะมาตรวจสี่ห้าคนมาแต่งเขาไปดูเสื้อผงเสื้อผ้าต่างๆมันมีกฎหมายข้อนึงที่ต่างประเทศว่าเหมือน อ่าหลอกลวงแต่งงานหรือรับจ้างแต่งงาน แต่สามีคุณเล่นหลอกลวงเท่ากับคุณหลอกลวงเขาอะทำให้เขารักแล้วก็เอาคุณมาที่ต่างประเทศเพื่อมาทำงานเท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่คือนี่คือเหตุผลที่ผมจะบอกคุณ
อืม อืม แทนที่ แทนที่เราจะเป็น เอ่อ ฝ่ายถูกเขากระทำ กลับลำเป็น กลายเป็นว่าเขาถูกเราผิด อืม
ถูกต้องครับอันนี้ เอฟ ซี ต้องระวัง
อย่างงั้น ใช่
ระวัง
ๆ ๆอันนี้แหละค่ะที่ที่อยากจะมาแชร์
อันนี้เอฟซี ต้องระวัง
เพราะว่าเผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่น ๆ ที่เจออย่างเราเนาะ
ก็ยังดียังโชคดีเจอผมไปก่อนนะเพราะผมตีตีแผนออกเพราะว่าทุกคดีต่างๆผมผมผ่านไปเยอะใน
เขาจะได้ระวังตัว ค่ะ
เอฟ ซี แล้วคุณด้วยนะครับทุกคดีหลายๆคดีเราคุยกับทนายผมไม่ใช่ทนายความนะนะครับผมแต่ผมมีทีมงานทนายความแล้วผมเป็นคนเซาไทยพระตรงคือไทยคนเซาที่คนเซาคนไทยให้ความรู้คนไทยในต่างแดนและประเทศไทยด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ก็ก็ฝากแล้วกันเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเมื่อรับรู้แล้วว่าเป็นเรื่องเป็นงี้ เป็นไงบ้างคิดแล้ว
โอ้โล่ง โล่งใจมากเลย ในสิ่งที่เรา เอ๊ะ มันใช่จริง ๆ
อืม
แล้วยิ่งได้ฟัง เอ่อ หลังจากปรึกษาคุณชัยเรียบร้อย ได้ฟัง เอ่อ ข้อมูลต่าง ๆ แล้วรู้สึก
อืม
มั่นใจในตัวเองขึ้นอีกเยอะเลยว่า อ๋อ สิ่งที่เราทำถูกแล้ว เรามาถูกทางแล้ว
อืม อืมครับ
เราไม่เซ็นรับตามที่เขากดดันเรา เราทำถูกแล้ว
ครับ ฮะเพราะมันเป็นสามารถเป็นเป็นหลักฐานได้
อาก็สบายใจ ค่ะ สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะคุณชัย
อยากฝากอะไร เอฟ ซี ไหมครับการเอกสารเนี่ย
ก็
ก่อนที่จะเซ็น
จะอยากบอกว่า ไม่ว่าจะเซ็นอะไร ไม่ว่าใบนั้นเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่ ให้คิดสักนิด
อืม
ตั้งสติก่อน
อืม
ก่อนที่จะจรดปากกาลง
อืม อืม
ก็คือคิดก่อน แล้วก็ ให้ตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจก่อน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ก่อนที่จะเซ็น จะดีที่สุดสำหรับตัวเราค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ เอฟ ซี ที่ในต่างประเทศและในประเทศไทยได้รับรู้รับทราบขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะคุณชัย สวัสดีค่ะ
อ่ะก็ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์นะอันนี้เขาโทรผมหาผมสองรอบแล้วแกก็เอ๊ะทำไมทำไมทำไมต้องเสียงนี้เราก็มาดูปุ๊บเฮ้ยเรามีแบบนี้สองสามคดีได้ที่ฟ้องภรรยาให้ออกจากประเทศเพราะการหลอกลวงให้เขารักนั่นเองอ๋อ มาแล้วเป็นอย่างนี้ตอนที่เขารักนะ เอฟ ซี เขาทำทุกอย่างให้คุณมาที่นี่ นะครับผมแต่เขาที่เขาหมดรักคุณแล้วแล้วเขามีผู้หญิงคนใหม่เขาก็อยากให้คุณออกไปเร็วๆจากชีวิตเขาดีที่สุดกลับไปอยู่เมืองไทยเลยไม่อยากเห็นหน้า นี่คือปัญหา หลัก มีปัญหาต้องแก้ปัญหาให้ถูกต้องแต่ว่าไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาในการถามเพื่อนไม่ใช่แก้ปัญหาในการที่เราไปถามคนไม่รู้ถามไม่จำเป็นที่ต้องมาถามผมสวัสดีครับผม ไม่จำเป็นที่ต้องมาถามผมคุณสามารถถามเพื่อนที่รู้จริงๆคุณสามารถถามทีมงานทนายจ่ายเงินซะที่นั่นก็ถามทีมงานทนายได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องพึ่งตัวเอง ต้องอะไรต้องมีความ ในใจของตัวเองว่ามันทะแม่งทะแม่ง เชื่อมั่นตัวเองให้สูงแต่บางคนที่อยู่ต่างประเทศไม่เชื่อมั่นตัวเองเลยไปเชื่อเพื่อนไปเชื่อคนอื่นนะครับคุณสามารถสมัยนี้คุณสามารถเอามือถือของคุณเองมาแปลภาษาก็ได้เนี่ยปริ้งแปลภาษาแล้วอ่านเองก็ได้เนี่ยไม่จำเป็นที่ให้ให้ใครก็ได้แต่ถ้าการที่จะมาอ่ามาแปลแล้วสรุปอีกครั้งมันยากก็สามารถโทรหาผมได้นะครับผมวันนี้ก็ จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์และทีมงานเนี่ยผมก็ให้ทีมงานผมหยุดนะครับตอนนี้ผมทำงานคนเดียวเนาะนะครับจะเริ่มต้นอีกครั้งก็พรุ่งนี้หรือวันมะรืนก็คือวันที่สองทีมงานผมก็จะครบตอนนี้ผมก็ทำทำทำงานเหมือนเดิมนะครับเนาะก็อยากให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเนาะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือว่า ร่ำรวยนะครับจิตใจ โล่งนะครับ แล้วก็ อย่าคิดมาก สู้เพื่ออนาคตนะถ้าคุณไปที่ต่างประเทศเพื่ออะไรคุณต้องมีแผนการว่าคุณไปที่นั่นเพื่ออนาคตไม่ใช่ว่าคุณไปที่นั่นเพื่อความสนุกนะขอให้ทุกท่านที่ฟังผมนะครับเป็น เอฟ ซี คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ได้ความรู้ต่อไปเรื่อยๆและทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์จะเอาความรู้และประสบการณ์ของ เอฟ ซี หลายๆคนที่มาเล่าสู่ผมฟัง นะครับผม ทำไปเรื่อยๆเพื่อให้ เอฟ ซี มีความรู้เพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังคนไหนที่ยังไม่กดติดตามสามารถติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มปีหน้าเรามีอของขายนะครับจะเป็นพวกน้ำพริกเอยอะไรต่างๆของภาคเหนือเราจะเริ่มขายแล้วนะครับผมก็ราคาไม่แพงราคาเป็นบาทราคาบาทนะครับส่งต่างประเทศเราก็ส่งให้นะครับแต่ว่า ประเทศไทยเราก็ส่งให้นะครับเดี๋ยวยังไงค่อยดูกันนะครับผมเนาะอันนี้คือปีหน้าก็พรุ่งนี้แหละเราเริ่มมีผลิตภัณฑ์ที่จะมาขายนะครับ แอป เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศค่อยดูกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมบอกไปแล้วว่าผมเกริ่นไปตั้งนานแล้วเดือนนึงแล้วว่าเราจะมีน้ำพริกเอยน้ำพริกเอ่อมะแขวนเอยน้ำพริกขาน้ำพริกนู่นนี่มาขาย เอฟ ซี ได้รับประทานรับอ่ารับ ประทานกันว่าราคานะไม่สูงก็ช่วยเกษตรกรที่จังหวัดน่านนะครับผมได้ทำเองจากมือนะครับแล้วก็ส่งให้ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยได้ชิมกันว่าเป็นไงบ้างไม่ต้องมีสารเจือปนอะไรต่างกินได้สามวันวันนี้สมมติว่า เอฟ ซี สั่งนะครับเราก็ให้อ่า คนที่ทำกับข้าวคนที่ส่งอ่ะนะครับเขาตำวันนั้นเลยเพื่อจะส่งให้ เอฟ ซี เร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็คือตำจากมือเลยนะครับผมผมอยากให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่ได้รับประทานน้ำพริกอะไรต่างๆกับข้าวร้อนๆอุ่นๆนะครับแล้วก็ทานด้วยความ สบายใจแล้วก็รู้ว่าทำมาด้วยจากมือครกเนี่ยแหละตำตำอย่างเดียวเลยนะครับก็คือให้ เอฟ ซี ได้รับ รับประทานกับข้าวสวยแล้วก็อะไรต่างจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือก็ได้หรือจะเป็นภาคใต้หรือภาคกลางก็สามารถสั่งซื้อจากคุณชัยเดี๋ยวผมส่งให้เดี๋ยวผมจะมี จะมีผลิตภัณฑ์ตาคุณชัยซิสแตนด้วยนะครับแล้วก็มาสั่งซื้อกระปุกสามสิบห้าอัพห้าสิบ หกสิบ เก้าสิบเก้าก็มีทุกอย่างครับราคาไม่แพงบาทนะทุกอย่างเป็นบาทหมดเลยครับก็ขอบคุณมากนะครับผมส่งได้นะครับส่งได้นะครับก็มีค่าส่งนิดๆหน่อยๆแล้วแต่หนึ่งกิโลเท่าไหร่ผมต้องบอกด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง อันดับแรกเลย นะครับแล้ว เอฟ ซี ออกกำลังกายบ้างนะ ไม่ใช่ไม่ทำงานออกกำลังกายมากและสำคัญที่สุดอย่าคิดมาก อย่าคิดมากครับสิ่งไหนที่เราสามารถแก้ปัญหาได้แก้ได้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ต่อครับสวัสดีครับ